คุณจะได้เงินเนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามาต่อปีนะฮะหลังเกษียณไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ซึ่งถ้าคิดเนี่ยนะครับคูณ ยี่สิบ ปี ก็จะได้ราวๆอ่าอยู่ที่ประมาณล้านห้า วันนี้คุณมีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เคยนั่งนึกเคยนั่งรวมไหมนะฮะอ่ะถ้ายังไม่เคยนะครับ ลองไปนั่งนึกลองไปรวมดูนะครับ ว่าตอนนี้คุณมีสินทรัพย์อ่ามีเงินเก็บเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับเราไม่ได้มาชักชวนพาทุกคนเก็บเงินนะฮะดังนั้นแล้วอ่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยจะมาชวนเก็บเงินหรือเปล่าชวนลงทุนหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าอยากพาทุกคนมาชวนคุยกันครับเกี่ยวกับเงินเก็บที่เหล่ามนุษย์เงินเดือนนะฮะแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับบางครั้งแล้วเราก็หลงลืมไปนะครับซึ่งมันจะคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูดีเทลตรงนี้กันครับ อ่าซึ่งเงินตัวนั้นนะครับคืออะไรนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เงินที่ไกลตัวเราเลยนะครับก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งที่เรามนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยนะฮะโดนหักไปแบบว่าอาจจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่เนาะนะครับก็คืออ่าในส่วนของตัวเงินประกันสังคมนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เอาไว้นะนะครับก็คือประกันสังคมเนี่ยจ่ายไปแล้วทุกเดือนนะครับเราจะได้เงินคืนเมื่อไหร่ซึ่งหากใครอยากดูในเชิงของดีเทลว่ามันมีการคำนวณยังไงบ้างนะครับตรงนี้ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วสามารถไปดูคลิปในเรื่องของประกันสังคมเนี่ยนะครับทั้งในแฟนเพจ Facebook ของ Lumpsum นะครับรวมถึงในช่อง Channel YouTube ของ Lumpsum นะครับแต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วผมจะมาแตะคอนเซปต์นิดเดียวนะฮะแต่ว่าจะพาไปหน้าที่คุณเนี่ยสามารถคำนวณเองได้วางแผนเองได้ว่าถ้าสมมติเฮ้ยคุณทำงานมาอ่ะเริ่มทำงานยี่สิบห้าเริ่มทำงานยี่สิบสามเริ่มทำงานสามสิบอันนี้ก็แล้วแต่คนถูกไหมแต่ว่าถ้าตัวคุณเองนะครับจากที่เริ่มทำงานมาทำงานไปเรื่อยๆจนถึงเกษียณเนี่ยนะครับคุณจะมีเงินบำเหน็จหรือมีเงินบำนาญตรงนั้นเนี่ยนะครับกินต่อเดือนเท่าไหร่รวมถึงเอาไปหักแล้วเนี่ยนะครับคุณจะต้องเก็บเงินเพิ่มต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคงั้นเราก็มาดูก่อนเนาะนะครับอ่ะในเชิงของคอนเซปต์นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะโดยปกติแล้วเงินประกันสังคมแบบเก็บ max สุดนะครับถ้าใครเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะฮะคุณจะถูกเก็บที่ฐาน max สุดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าอ่ะอย่างอ่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันมีอย่างสถานการณ์โควิดเข้ามานะครับอ่าทางภาครัฐเองเนี่ยก็เลยอาจจะมีมาตรการให้เราจ่ายในเรื่องของประกันสังคมเนี่ยน้อยลงมานิดหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าแบบเก็บแบบปกติคุณจะเก็บตามนี้ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ซึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตรงนี้มันถูกแบ่งไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อคุณเจ็บป่วยอ่ะตรงนี้นะฮะก็สามารถไปรักษาพยาบาลได้ถูกไหมอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับหรือว่างานตรงนี้ก็สามารถไปเอาเงินก้อนนี้ได้แต่เงินส่วนใหญ่เวลาคุณจ่ายเข้าไปเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทตรงนี้มันถือว่าเป็นเงินเก็บหนึ่งก้อนที่คุณจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ก็คือเมื่อคุณเกษียณอายุไปแล้วนะฮะหรือว่าอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะครับทีนี้ ถ้าเป็นในเชิง concept เนี่ยนะฮะมันก็จะแบ่งอีกว่าเป็นบำเหน็จหรือเป็นบำนาญนะครับซึ่งโดยปกติแล้วถ้าคุณทำงานไปแล้วนะครับแล้วส่งในเรื่องของประกันสังคมเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับหรือว่าถ้าหารมาเป็นปีแล้วเนี่ยก็คือไม่ถึงสิบห้าปีนะครับตรงเนี้ยคุณจะได้เงินเป็นบำเหน็จนะครับแต่หากใครที่เรียนจบมาทำงานอ่ะตอนยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบอ่า ยี่สิบห้าทำไปเรื่อยๆจนเกษียณอายุห้าสิบห้าเนี่ยเชื่อว่าส่วนใหญ่นะครับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็คงทำงานกันเกินสิบห้าปีอยู่แล้วแหละนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกินนะครับคุณจะได้เงิน อ่าเป็นรูปแบบของบำนาญนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นเงินเก็บที่คุณได้จากประกันสังคมเนี่ยในทุกๆเดือนนะครับอ่ะทีนี้มันก็จะมีสูตรคำนวณอยู่นะครับซึ่งสูตรมันก็จะเป็นตัวเลขแบบว่า ค่อนข้างปวดหัวนิดนึงนะครับซึ่งอ่าอย่างที่บอกไปเนาะในเชิง detail วันนี้นะครับไปดูในคลิปประกันสังคมนะครับที่ผมทำไว้นะฮะก็อ่าสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยอ่าเพราะว่าอ่าด้วยหลักการคำนวณนะครับด้วยวิธีการคิดเนี่ยเหมือนกันนะครับอันนั้นผมลง detail ไว้แล้วงั้นคลิปนี้ขออนุญาตไม่ลง detail แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากพาทุกคนไปดูนะครับ อ่าก็คือในหน้านี้นะครับซึ่งหน้านี้เนี่ยนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าผมเพิ่มเข้าไปนะครับในส่วนของตัวไฟล์ตรวจสถานะการเงินมีไฟล์นี้กันแล้วหรือยังนะฮะถ้าใครดูติดตามหลายๆคลิปมาก่อนหน้านี้คิดว่าน่าจะมีไฟล์ตัวนี้นะครับการเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับแต่หากใครนะฮะที่ยังไม่มีนะครับหรือว่าดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องนะครับไม่มีลิงก์ตรงนี้สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะฮะเพื่อมาขอไฟล์ตรงนี้นะครับเอาไฟล์เนี้ยนะฮะกลับไปกรอกข้อมูลดูก็ได้เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกว่าผมเพิ่มในส่วนของเงินประกันสังคมเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่เราคุยกันเรื่องการตรวจสถานะการเงินเนี่ยปกติเรามักจะนึกถึงอะไรสินทรัพย์อ่าเรามีอะไรบ้างเนาะถูกไหมเงินสด นะครับอ่าเงินอ่าที่อยู่ในกองทุนเงินที่อยู่ในหุ้นเป็นสินทรัพย์ลงทุนถูกไหมรวมถึงสินทรัพย์ใช้ส่วนตัวอย่างเช่นบ้านรถนะครับแหวนนาอ่าแหวนนาฬิกาทั่วไปนะครับรวมถึงหนี้สินต่างๆมีอะไรบ้างนะครับอ่าตรงนี้ก็กรอกเอาไว้เป็นในเรื่องของสินทรัพย์อ่ากับหนี้สินของเราถูกไหมเพื่อเห็นสถานะการเงินของเราว่าการเงินของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่มในส่วนของตัวเงินประกันสังคมเข้ามานะครับเพราะอย่างที่บอกไปอ่าเนื่องจากตอนนี้ผมกำลังอ่านั่งทำเคสอยู่นะครับก็อ่าพยายามจะปิดหลายๆมุมก็เลยเอาในส่วนของตัวเงินประกันสังคมเนี่ยเข้ามาคำนวณด้วยนะครับอ่าดังนั้นแล้วถ้าใครอยากได้ไฟล์นี้นะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับเพื่อไปดาวน์โหลดไฟล์นี้ได้เลยนะครับแล้วเข้าไปในหัวข้อของการเช็คสถานะการเงินเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีตัวเงินประกันสังคมอยู่ซึ่งเงินประกันสังคมตรงนี้นะครับผม ใส่เป็นรูปแบบของการคำนวณบำนาญก็คือคุณส่งประกันสังคมเนี่ยนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไป นะครับอ่าตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็คือสิบห้าปีเนาะนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เปิดช่องเอาไว้ให้นะครับอ่าสำหรับช่องนี้ก็คือลองคำนวณดูว่าเฮ้ยวันอ่าวันที่คุณทำงานเนี่ยปีไหนแล้วคาดว่าจะเกษียณเมื่อไหร่นะครับอ่าอย่างอ่าบางคนถ้าทำงานมาตั้งแต่เท่าไหร่สมมุตินะอ่าทำงานมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า นะครับทำยาวไปจนถึง ห้าสิบห้า ถูกไหมอ่ะก็ราวๆประมาณ สามสิบ ปีเนาะนะครับก็อ่าถ้า สามสิบ ปีเนี่ยนะครับคูณ สิบสอง เข้าไปนะครับก็เป็น สามร้อยหกสิบ เดือนถูกไหมนะครับก็ลองไปกรอกในช่องนี้ดูนะครับสามร้อยหกสิบ เดือน อ่าสมมติ สามร้อยหกสิบ เดือนนะครับทีนี้ สามร้อยหกสิบ เดือนนะครับลองดูว่าเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนเนี่ยอ่าซึ่งจริงๆตรงนี้ต้องบอกว่าอ่ามันเป็นเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือตอนที่คุณเริ่มทำงานเนี่ยถ้าเงินเดือนของคุณของคุณสตาร์ท หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหลังไปจากนี้มันก็ไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้แล้วแหละนะฮะอ่าดังนั้นแล้วเราก็อ่าสามารถใช้ base นี้ได้เลยก็คือเงินเดือนเฉลี่ยเนี่ยนะครับหกสิบ เดือนเราก็ใช้ base ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เลยเพราะว่าวิธีการคำนวณของเงินประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาคำนวณจาก base เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดังนั้นอ่ะสมมติอ่าตอนนี้คุณเงินเดือน สามหมื่น อีกสิบปีเงินเดือน ห้าหมื่น เงินเดือนแสนหนึ่งนะครับถ้าประกันสังคมยังไม่มีประกาศปรับกฎเกณฑ์อะไรก็ยังใช้ base เดิมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ base เดียวกันนะครับอ่าส่วนอ่าทีนี้ก็ใส่อ่าเรื่องของเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ max สุดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมรวมถึงใส่เดือนว่าเราคาดว่าเราจะส่งประกันสังคมเนี่ยประมาณกี่เดือนอ่ะจริงๆอ่ะก็ประมาณเนี่ยผมว่าก็น่าจะพอเห็นตัวเลขได้แบบคร่าวๆแล้วแหละนะครับเสร็จแล้วมันก็จะใส่สูตรคำนวณ ออกมาตึ๊ดๆๆนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ผูกสูตรไว้เรียบร้อยนะครับช่องที่ผมอยากให้ทุกคนไปดูนะครับแบบง่ายที่สุดก็คือลองมาดูในช่องรวมช่องนี้นะครับซึ่งช่องนี้ผมคำนวณเอาไว้แล้วว่าถ้าสมมุติคุณเข้าเงื่อนไขนี้ก็คือส่งประกันสังคมเนี่ยนะครับเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปนะครับตรงนี้คุณจะได้บำนาญต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ราวๆเท่านี้ซึ่งอย่างถ้าเป็นในเคสนี้เนี่ยนะฮะส่งมาประมาณสามสิบปีเนาะนะครับก็คือสามร้อยหกสิบเดือนเนี่ยนะครับคุณจะได้ในเรื่องของบำนาญเนี่ยต่อเดือนนะครับอยู่ที่ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่าซึ่งตรงเนี้ยจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าดูเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบกับค่าครองชีพปัจจุบันเนี้ยเฮ้ยเงิน หกพัน กว่าบาทมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ข้อดีของเงินจำนวนนี้นะครับแล้วก็วิธีการที่คุณจะคำนวณว่าเฮ้ยจริงๆสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเกษียณเนี่ยคุณต้องมีเงินเท่าไหร่เนี่ยนะครับอ่าอย่างเช่นช่องนี้ อ่ะอย่างเช่นอ่าอันนี้ในเรื่องของอ่ารูปแบบของอ่าการกำหนดเป้าหมายการเงินนะครับตรงเนี้ยเราจะสามารถเอาเงินก้อนที่เป็นของประกันสังคมตรงนี้นะครับมาใส่ได้อย่างเช่นอ่ะสมมตินะนะครับสมมติอ่าคุณตั้งใจว่าอ่าถ้าคุณเกษียณไปแล้วนะครับหลังอายุ ห้าสิบห้าคุณจะอยู่อีกประมาณยี่สิบปีสมมุตินะครับอ่ะสมมติอยู่ประมาณยี่สิบปีนะครับแล้วคุณต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะสมมุตินะ อยู่ยี่สิบปีใช้เงินเดือนละ สามหมื่น เนาะนะครับคุณจะต้องเก็บเงินประมาณแปดล้านแต่ว่าทีเนี้ยในต่อเดือนเนี่ยนะครับมันมีเงินตรงเนี้ยเข้ามาอีกอ่ะผมลองกดคำนวณให้ดูคุณจะได้เงินเนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามาต่อปีนะฮะหลังเกษียณไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น หกพันห้าร้อย ซึ่งถ้าคิดเนี่ยนะครับคูณ ยี่สิบ ปี ก็จะได้ราวๆอ่าอยู่ที่ประมาณล้านห้านะครับ ซึ่งล้านห้าเนี่ยถ้ามันไปหักลบกับเงินที่คุณตั้งใจว่าคุณจะอ่าเก็บเมื่อยามเกษียณเนี่ยนะฮะก็คืออยู่ที่ประมาณ แปด ล้านนะครับอ่ะก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเงินที่คุณตั้งใจเอาไว้ว่าคุณจะเก็บประมาณ แปด ล้านเนี่ยนะฮะคุณจะเก็บแค่อ่าหกล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นอีกมุมนึงที่อยากเอามาแชร์ให้ฟังครับว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยนะฮะอ่าเงินที่เราจ่ายไปถูกหักไปในทุกเดือนนะครับเราอาจจะมองว่าเฮ้ยถูกหักไปแล้วก็ลืมเพราะว่ามันเป็นเหมือนจะเรียกว่าบังคับจ่ายก็ได้เนาะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเนี่ยมันมีผลประโยชน์ตรงนี้กลับมานะครับก็ลองเอาไปประเมินลองเอาไปคำนวณกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเงินประกันสังคมที่อาจจะเป็นเงินเก็บที่เราอาจจะหลงลืมไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ยังพาทุกคนคุยในเรื่องของเงินเกษียณเนาะนะครับซึ่งหลายหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเฮ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ว่าหลายๆคลิปที่เราพูดกันมาก็คือเฮ้ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับแต่ว่าเมื่อเราลองคำนวณออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่นะครับมีความรู้ในการต่อยอดเงินก้อนนี้มากเท่าไหร่นะครับคุณก็ยิ่งเหนื่อยน้อยลงนะฮะอ่าซึ่งอ่าคลิปนี้เนี่ยนะครับก็เอาส่วนอ่าส่วนเสริมส่วนเพิ่มเนาะที่เป็นในเรื่องของเงินประกันสังคมเนี่ยเข้ามาอีกนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ติดตามคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็ลองเอาไปคำนวณกันดูแล้วกันนะครับสำหรับไฟล์ตรวจเช็คสถานะการเงินที่รวมเงินประกันสังคมเข้าไปด้วยนะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะฮะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างเนี่ยเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่าอยากให้เราเนี่ยช่วยลองคำนวณนะครับในเรื่องของแผนการเงินแบบคร่าวๆนะฮะลองคำนวณรูปแบบแผนการเงินว่าเฮ้ยถ้า มีเป้าหมายแบบนี้นะครับอยากเกษียณอายุเท่านี้มีเงินเก็บเท่านี้นะครับจะต้องวางแผนจะต้องจัดการยังไงก็สามารถส่งเคสเข้ามาได้นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะเร่งทำให้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับโอเคคลิปนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะเห็นมุมมองเกี่ยวกับด้านการเงินเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับแล้วฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยจะเป็นเรื่องการเงินดีๆอะไรนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ